ถ้าเป็นในกรณีแรกที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโรคผิวหนังนะครับเป็นการผลัดขนหรือขนร่วงตามปกติอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์พวกแชมพูบำรุงขนในท้องตลาดทั่วไปได้เลย
อ่า
หรือเสริมอาหารพวกที่มีกลุ่มโอเมก้า
โอเมก้าพวกน้ำมันปลา
พวกนี้ได้ ใช่ครับแต่ถ้าในพวกรายที่มีความผิดปกติอย่างเรื่องของภูมิแพ้
ครับ
นะครับก็ต้องใช้พวกกลุ่มแชมพูอาบน้ำ
ผลิตภัณฑ์เฉพาะทางอ๋อ
เฉพาะทางสำหรับกลุ่มที่แพ้ง่ายหรือถ้าป่วยเป็นโรคยีสต์เป็นเชื้อราอันนั้นก็ต้องใช้แชมพูยาครับ
อ่ะก็เหมือนคนเนาะคุณหมอว่าแบบอุ๊ยอันเนี้ยใช้ไม่ได้แล้วแพ้สิวขึ้นน้องหมาเหมือนกัน
ครับ ใช่ เหมือนกัน
อันนี้ผิวหนังขนเหมือนกันครับ
สุนัข เป็นสัตว์ที่ กินเนื้อสด
อื
มาแต่เดิมแต่ก่อน
ม
เราก็พยายามที่จะให้เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
เหมือนหมาป่าล่าเนื้ออย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่สุนัขกินอาหารจากกลิ่นไม่ได้กินจากรสชาติ
อืมเขาไม่ได้รู้หรอกว่าอุ๊ยอันนี้เค็มเปรี้ยวเผ็ด
ใช่ ใช่ครับ
เขากินแค่ว่า
คือความรู้สึกมีแต่ว่าการเลือกกินของเขาหรือความพึงพอใจเนี่ยมาจากกลิ่นเป็นหลัก สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์สมมโนรมศรีหิรัญหรือหมอเนนะครับสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นโรงพยาบาลสัตว์รังสิตคลอง7แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์รังสิตคลอง2ครับ
ขนร่วงบ้างขนขาดร่วงหรือว่าขนดูลูกฉันขนสุขภาพไม่ดีเลยไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมว
ครับ ครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำในเรื่องของอาหารการกินที่ช่วยบำรุงหรือผลิตภัณฑ์ในการช่วยเสริมนะครับที่จะให้ขนลูกของเราเนี่ยสวยแล้วก็แข็งแรง
ครับ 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 ก็ในเรื่องของ สุขภาพเส้นขน คราวนี้เราต้องมาแยกก่อนว่า
ครับ
มีปัญหาในเรื่องของโรคผิวหนังไหม หรือว่าเป็นขนร่วงตามปกติ
ครับ
ครับถ้าเป็นในกรณีแรกที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโรคผิวหนังนะครับเป็นการผลัดขนหรือขนร่วงตามปกติอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์พวกแชมพูบำรุงขนในท้องตลาดทั่วไปได้เลย
อ่า
หรือเสริมอาหารพวกที่มีกลุ่มโอเมก้า
โอเมก้าพวกน้ำมันปลา
พวกนี้ได้ ใช่ครับ
อ๋อพวกนี้ก็ช่วยได้ใช่ไหมครับหมอ
ก็จะ ช่วยได้ครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นความมันให้กับเส้นขนได้แล้วก็การหวีขนแปรงขนเนี่ยช่วยได้เยอะมากช่วยกระตุ้นต่อมไขมันแล้วก็ผิวหนังเนี่ยให้ผลิตพวกไขมันพวกอะไรพวกนี้มาเลี้ยงเส้นขนได้
ครับ อ่า
สุขภาพเส้นขนก็จะแข็งแรงแต่ถ้าในพวกรายที่มีความผิดปกติอย่างเรื่องของภูมิแพ้
ครับ
นะครับก็ต้องใช้พวกกลุ่มแชมพูอาบน้ำ
ผลิตภัณฑ์เฉพาะทางอ๋อ
เฉพาะทางสำหรับกลุ่มที่แพ้ง่ายหรือถ้าป่วยเป็นโรคยีสต์เป็นเชื้อราอันนั้นก็ต้องใช้แชมพูยา
ครับ
ครับ
อืมก็เป็นวิธี ง่ายๆนะครับในการที่บำรุงคือเราต้องทุกๆวันเราต้องสังเกตแหละแต่ละคนแต่ละบ้านก็จะมีน้องหมาน้องแมวที่แข็งแรงแตกต่างกันออกไป
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนคนเนาะคุณหมอว่าแบบอุ๊ยอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วแพ้สิวขึ้น
ครับ อ่าใช่
น้องหมาเหมือนกัน
เหมือนกัน
อันนี้ผิวหนังขนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นก็สังเกตให้ดีแต่สิ่งที่ง่ายๆที่คุณหมอแนะนำก็คืออาจจะเริ่มต้นจากการแปรงขนบำรุงขนนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่กระตุ้นในเรื่องของใต้ชั้นผิว
ครับ ใช่ครับ
ให้เหมือนเสริมสร้างคอลลาเจน
ครับ
ให้รากขนแข็งแรงแล้วก็บำรุงเส้นขนได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับผมทีนี้ไปกันต่อที่คำถามจากทางบ้านครับคุณหมอ
ครับ
คำถามนี้ก็คือเขาถามว่าไม่ได้ให้น้องหมากินบาฟแต่จะซื้ออาหารบาฟมาทำให้สุก
ครับ
แล้วให้น้องหมากินได้ไหม
ครับ
อาหารบาฟคืออะไรอะครับคุณหมอ
อาหารบาฟเนี่ยก็จะเป็นอาหารพวก raw food ที่ไม่ผ่านการปรุงให้สุกเพราะว่ามีความเชื่อว่าสุนัข เป็นสัตว์ที่ กินเนื้อสด
อื
มาแต่เดิมในแต่ก่อน
ม
เราก็พยายามที่จะให้เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
เหมือนหมาป่าล่าเนื้ออย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ใช่ครับแต่คราวเนี้ย จริงๆแล้วสุนัขสมัยเนี้ยก็คือพันธุกรรมเนี่ย DNA เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะย่อยสารอาหารบางตัวกรดอะมิโนบางตัว
ครับผม
ได้แล้วโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกิน บาฟ
อ่า
แต่ถามว่ากินบาฟได้ไหมก็กินได้ถ้าเรามั่นใจในเรื่องของแหล่งที่มาวัตถุดิบว่าสะอาดใช่
ว่าสดสะอาดดีจริงๆไม่มีอะไรปนเปื้อนอ๋อ
ใช่ครับคราวนี้คำถามที่ว่าเอาบาฟไปปรุงให้สุกแล้วกินได้ไหมได้ครับแต่ก็มันก็จะกลายเป็นว่าไม่ใช่บาฟละเพราะเราผ่านการปรุงให้สุกแล้วแต่ถามว่าถ้าเอาไปปรุงให้สุกแล้วให้สุนัขกินได้ไหมกินได้ตามปกติเลยครับไม่มีอะไร
ครับ ต้องเรียกว่าเอาไปทำให้สุกดีกว่าเพราะถ้าเกิดเอาไปปรุงให้สุกนั่นคือการเพิ่มโซเดียม
ใช่ครับ อ่าใช่
อ่า
ต้องไม่ปรุงรสใดๆเลยสุนัขกินอาหารจากกลิ่นไม่ได้กินจากรสชาติ
เขาไม่ได้รู้หรอกว่าอุ๊ยอันนี้เค็มเปรี้ยวเผ็ด
ใช่ ใช่ครับ
เขากินแค่ว่า
คือความรู้สึกมีแต่ว่าการเลือกกินของเขาหรือความพึงพอใจเนี่ยมาจากกลิ่นเป็นหลัก
อ่า
อ่า ถ้าไปชิมอาหารสุนัขที่เราได้กลิ่นเนี่ยเค็มเค็มเค็มเนี่ยผมลองชิมมาหมดทุกยี่ห้อเนี่ยจืดหมดครับเค็มแค่กลิ่นแต่รสชาติเนี่ยจืดจืดเฟื่อนๆหมด
อ๋อโหคุณหมอแอบชิมอ่ะทุกคน
อ่า ใช่ลูกเรากินอะไรเราก็อยากรู้คนไข้เรากินอะไรเราอยากรู้เราต้องกิน
อ๋อแต่จริงเนาะคือกลิ่นมันจะเค็มมากเลยครับแต่มันจืด
ใช่ครับ จืด
อ่าเพราะฉะนั้นครับน้องหมาน้องแมวทานอาหารที่กลิ่น
อ่า ครับ
ไม่ได้ทานที่รสชาติครับวันนี้ขอบคุณหมอเนครับที่มาไขข้อข้องใจในช่วงเพชรมีสาระขอบคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ